พระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่อยู่ในพระอิริยาบถนั่งสมาธิราบ พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางเหนือพระชานุ ปลายพระหัตถ์ชี้ลงพื้นธรณี หน้าตักกว้าง6 ศอก 5 นิ้ว สูงจากฐานถึงพระเกศเมาลี7 ศอก 1 คืบ 9 นิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ณพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา พระมหามณฑปพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 5.5 ตันหรือ 5,500 กิโล หรือคิดเป็นน้ำหนักทอง 36,080 บาททอง ตามประวัติที่สำนักนายกรัฐมนตรีพิมพ์แจกในงานทอดกฐินพระราชทาน ณ วัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2514 กล่าวไว้ว่า เดิมพระพุทธรูปทององค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารหลวง วัดมหาธาตุ กรุงสุโขทัย แต่แล้วหายสาบสูญไป เพราะมีผู้เอาปูนปั้นหุ้มไว้ ต้นเหตุของการเอาปูนหุ้มสันนิษฐานได้3ประการ ประการแรก หุ้มตั้งแต่สมเด็จพระบรมราชาธิราชขุนหลวงพระงั่ว เสด็จขึ้นไปตีอาณาจักรสุโขทัย ชาวสุโขทัยกลัวจะอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำลงมา จึงปั้นปูนหุ้มไว้ ประการที่สอง หุ้มเพราะครั้งนั้นข้าศึกจะมาทำลาย หรือเอาไฟสำรอกเอาทองออก ครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อพุทธศักราช 2310 เพราะครั้งนั้นข้าศึกได้เอาไฟเที่ยวสุมสำรอกเอาทองคำเสียอเนกอนันต์ เช่น พระพุทธศรีสรรเพชญก็ถูกข้าศึกเอาไฟสุมละลายลงมาทั้งองค์ ประการที่สาม ขุนนางผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่ง คงจะขึ้นไปพบเห็นเข้า เมื่อปรากฏว่ามีพระพุทธลักษณะงดงามมาก ก็ใคร่จะอัญเชิญมาประทับประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งสกุลของตน หรือครั้งนั้นอาจไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปทองก็ได้ เพราะเอาปูนปั้นหุ้มไว้หนามาก แต่อย่างไรก็ตามปรากฏหลักฐานว่าเท่าที่อยู่วัดโชตินารามหรือวัดพระยาไกรนั้น คงมาเมื่อรัชกาลที่3นี่เอง ต่อมาสมัยรัชกาลที่5 ย่านบางคอแหลม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นทำเลที่บริษัทฝรั่งเข้ามาเช่าทำท่าเรือกันมาก วัดพระยาไกรก็เลยถูกบุกรุกแคบลงทุกที จนกลายเป็นวัดร้าง เหลือเพียงพระอุโบสถที่มีพระพุทธรูปปั้นและพระพุทธรูปทองสำริดซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่เท่ากันเพียง2องค์ซึ่งยากต่อการขนย้าย ในปี 2478 ทางคณะสงฆ์จึงมีเถระบัญชาให้วัดไตรมิตรวิทยารามกับวัดไผ่เงินโชตนารามไปอัญเชิญพระพุทธรูปสององค์นี้ไปเก็บรักษาไว้ ทางวัดไผ่เงินโชตนารามไปก่อนจึงอัญเชิญพระพุทธรูปทองสำริดซึ่งอยู่ด้านหน้าไป วัดไตรมิตรจึงอัญเชิญพระพุทธรูปปูนปั้นที่เหลืออยู่มา จนในปี 2498 มีการเตรียมงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษในปี 2500 ขณะขนย้ายเข้าวิหารในวันที่ 25 พฤษภาคม 2498 เชือกที่สอดใต้องค์พระขึ้นเกี่ยวกับกวานยกทานน้ำหนักไม่ได้เกิดขาดทำให้องค์พระหล่นลงกระแทกพื้นคอนกรีต ปูนที่พอกกระเทาะออกเห็นเนื้อในเป็นทองคำสุกปลั่งจึงจัดการกระเทาะออกทั้งองค์พบว่าไม่มีรอยบุบสลายแต่ก็เก็บเป็นความลับไว้จนมาเป็นข่าวเกรียวกราวในปลายปี 2499 ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2499 ข่าวการค้นพบพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามได้เผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนหนังสือพิมพ์ต่างๆพากันเสนอข่าวนี้อย่างครึกโครม จนกลายเป็นข่าวใหญ่ของประเทศนับเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งซึ่งประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้นใกล้จะถึงงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษหรือกึ่งพุทธกาลข่าวที่เผยแพร่ออกไปทำให้ประชาชนหลั่งไหลมาชมและสักการะพระพุทธรูปทองคำอย่างล้นหลามต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี และพระพุทธรูปองค์นี้ก็ได้มีนามเรียกขานอีกนามหนึ่งว่าหลวงพ่อทองคำ พุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร
หวังว่าข้อมูลที่นำมาเสนอในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมค่ะ หากท่านชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ